คุณเล็กครับยังยังยังเดี๋ยวเรียกก่อน
โอ้โหเราไปเล็ก เร็วจะขาดตรงตามชื่อเลย
คุณเล็กครับ
Three,
คุณอ๊อฟครับ
four,
คุณบังซันครับคุณเก๋ครับ
eight, five,
คุณโจ้ครับ
one, ten.
รถกูติดเครื่องดิ
ใครเราพาไปเบียดตรงนั้น
อะไรเลยเหรอไปดาลูกปืนแตกเลยเหรอ คือรถที่เขาไม่ค่อยเล่นกันมาได้ช่วยเขาไง
เบรกดีมาก
เอ้ยมีรถอะไรแปลกๆนี่ซื้อมาแล้วซื้อมาแข่ง
Currently, one minutes into this race, with six minutes remaining, and the running order is three, five, ten, four.
เขากระโดดได้ด้วยเหรอ
โดดได้เลยบ้าเขาโดดกันสามเนินอยู่
โอ้จอยไม่เห็นมันโดดนะ
อย่าเลยมันเพิ่งได้วิ่งนี่แหละตั้งแต่มันใส่ถาดก็เลี้ยง
โดดไว้
จะกระโดดแล้ว
ผ่านไปหนึ่งนาทีสามสิบวินาทีนะครับ ผู้นำตอนนี้เป็นคุณเก๋นะครับ อันดับสองคุณโจ้นะครับอันดับสามคุณเล็กนะครับอันดับสี่คุณออฟนะครับ
อ้าวขึ้นมาที่สองแล้วครับ
คุณเล็กไม่ต้องคิดมากนะครับขำๆนะครับ
เอาเอาพี่เล็กขำทำไมขำ
Currently, two minutes into this race, with five minutes remaining, and the running order is five, ten, three, four, eight.
อืมพี่เล็กพี่เล็กไม่ขำเนาะ
คนถึงจะทิพผ่านสนามเนี่ย โอ้ย
ผ่านไปสองนาทีสามสิบวินะครับ qualify สุดท้ายนะครับ
เล็กไปไหน
เจอโวไม่เลี้ยวเว้ย เจอโวเทปหลุดแน่เลยรถไม่เลี้ยว
คุณเล็กไม่ต้องเครียดนะครับขำๆ
ถามเรื่องอะไรเจอโวไม่เลี้ยวอยู่เลย อืม
Currently, three minutes into this race, with four minutes remaining, and the running order is five, four, ten, three, eight.
สวิตสวิต โอเม่สวิต สวิต แล้วมันไม่ติดทีอ่ะสวิตไงสวิตก่อน ไม่ติดเอาแล้วมันยกล้อไม่หมุนที
Halfway into heat number one.
ไม่เป็นไรรุ่นนี้ เดี๋ยวหอยจอมันก็พัง
เขาไม่ให้มันลงเขาไม่ให้ลงไปหน่อยต้องเล่นในประคองให้จบ
อืม
บ้ารถก็มีไม่โดดไม่ได้มีไม่วิ่งประคอง
จอนไหนโชว์สี่เนินเลยจอน
ผ่านไปสี่นาทีนะครับเหลืออีกสามนาที
วิ่งสามนาทีวิ่งไงวะ
Currently, four minutes into this race, with three minutes remaining, and the running order is four, five, ten, three, eight.
โจ้พี่โจ้
จอนตายกูมึงมาแล้วกูมาแล้วถ้ากูไม่ดับนะ
ทางเรียบก็ยังมีเนิน
เอ้า อย่าไปจอดกลางทางไม่ดีรู้ไหม
ไม่เปิดไฟด้วย
เปิดไฟผ่าหมากแล้วกันเวลารถเสีย เอาสวิตช์ดับไว้
เอาแล้วลาว ขยันดับจริงของเขา
มันต้องใส่มาเลยสวิตช์อย่างนั้นน่ะ
อืมต่อตรงดีกว่ามั้ง
ถอดออกไปเลย
Currently,
เหลืออีกหนึ่งสองนาทีนะ
five minutes into this
ครับ
โอ้ยอีกสอง นาทีเลย
race, with two minutes remaining, and the running order is four, five, ten, eight, three.
โอ้โห ก้อนนั้น
ยังอีกสองนาทีเลยเหรอ
ไอ้โรคจิตมาไอ้โรคจิตมา
ไอ้เรา
ไอ้โรคจิต
เข้าเลย รถยิ่งรถยิ่ง
อ่าสวยงาม
เล็กมันไล่มาแล้วไปเล็กไล่มาแล้ว อะไรไปเล็กจอดขวางลำงั้นเลย
เอาอะไรติดแล้ว
เอ้า
อ๋อมีจิ้มตูด
โอ้ยไม่ใช่ ไฟแตกแล้วยัง
ของใครอ่ะ
ใช่ไอ้นู่นไอ้ไอ้ไอ้ของคุณนี่แหละไอ้ที่เป็นรุ่นไอ้เลย
อ๋อลืมกระโดด
แม่งหนึ่งแปดเต็มรถเลยนะรถ
เออไม่โดดโชว์
มัวแต่ดูของเขาลืมกระโดดของตัวเอง
รถไฟฟ้า
ไฟไม่ติด
ทานหมดหรือเปล่าครับ
จอดรถกันแน่ไปซ่อมไฟก่อน
สีแล้วเปิดใหม่
แม่กูไม่แข่งแล้ว กูไม่จับแล้ว จอดแล้ว
เอาครับต่อ นั่นน่ะสีฟ้านะกระโดดเนินนี้กระเนินนู้นพ้นเนินนู้นอย่าไปปั๊มมัน
เฮ้ยโดดทุกเนินแหละ
ก็ขับดีนี่หว่า
เออ
ซื้อสักสิบคันนี่เดี๋ยว
จริงเหรอ โอ้ ย่ำแย่
เล็กเล็ก เก็บเก็บเก็บรถมือหนึ่งกระบี่นะ
นี่ครับมือหนึ่งกระบี่นอนหงายท้องไส้แตก
เหรอเหรอ
แล้ว ฮิปฮอปมาเลย
โอ้ไม่ทันไรก็เน่าอีกแล้ว
น้องน้อง
Race over. The finishing order was.